สวัสดีครับ เดอะโต้งได้ทำการซื้อของใน TikTok ไปแล้วเมื่อสั่งของไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ของมาถึงวันอาทิตย์ เร็วมากนี่เลย Tanzu จะมาแกะกล่องให้ดู unbox ของมาถึงเปียกนิดนึง ซีลมาแบบนี้ยี่ห้อแบบนี้กรีดอัดเลย ไม่รู้นะ ดูไปพร้อมๆกัน้
โอ หลาไป
ฉีกดูไปเลย
หลาไป
ฉีกไป อ่ะ
ปาด อุ้ย
ดู
โอ้โห
เอาไป
โอ้โห
Tanzu โอเคเคสดูข้างนอกก่อน
แข็งแกร่งนะ
ก็โอเคอะแข็งแกร่งกันน้ำ
โอเค
ไม่เข้า น้ำเข้าจริงไหมผมไม่ต้องทดสอบไปดูเนาะ
โอเค
ที่ล็อกปึ๊บปึ๊บดูพร้อมกัน
ดูมันเอาเป็นกระเป๋าตู้เซฟโอ้โห
ไหนมี โอเคมีอะไรให้บ้าง
ความหมายดีนะ
เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรอีกอันนี้คืออะไรเอ่ย
ไม่
แกะเฮ้
แกะดูเลย โอ้โห
ให้เป็นถุงมานะทุกคน
นี่มันไม่ใช่ยาสีฟันนะ
บล็อกลูกบล็อกเบอร์12
อ๋อบล็อก
17 18 14ส่วนมากแล้วเน้นๆขันล้อรถนะแล้วอันนี้เป็นสายสะพาย
เยี่ยม
โอเคอันนี้คืออะไรเอ่ย
ยาสีฟันหรือเปล่า
ยาสีฟัน ไม่น่าใช่
<laughs> เอาวะ
น่าจะเป็นที่ทำความสะอาดว่ะโอเคอ่ะดูตัวอื่นต่อ
โอเค ดูเลยดูเลย
มีอะไรมาให้อีก
ชาร์จแบตตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้โหโคตรบึกอะแบตเตอรี่ว่ะแบตเตอรี่ว่ะ
แบตหรือเปล่านี่ หรือที่ชาร์จ โอ้
หนึ่งก้อนอะขนาด20เซลล์แต่ดูข้อมูลมา ดูดิ เอ๊ะ Tanzu บอกวันเดือนปีพี่ผลิตนะ
โอเค
แล้วก็บอกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย20เซลล์โอเคถูก
สุดยอด
วางเอาไปอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โหยังไม่หมดว่ะ มีบล็อกมาอีกว่ะ
อะไรเนี่ย บล็อก
ใช่โอ้โหของเยอะมากราคาก็ถูกของก็ให้เยอะ อันนี้มีบล็อกมาเพิ่มอีก ดูแข็งมากเลยนะเป็น CR นี่โอ้โหดูแข็งแรงมาก เบอร์ 22เบอร์20
โอเค
21
โอ้โห
19 24ตัวสั้น แล้วก็อันนี้เบอร์ อะไรวะ unbox แกะให้มันรู้ไปเลยเบอร์30
สุดยอด
โอเค หัวนี่อะไรทั่วไปแล้วก็ในกล่องก็จะมี
ไปชาร์จหรือเปล่าโอเค
ที่ชาร์จบ้านเรา220แต่นี่มัน peak ที่สุดคือ240ก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอเค
โอเคแล้วก็ output คือ21โวลต์
โอเค
1.5 แอมป์ นี่พระเอกของงานมาถึงแล้ว
โอ้โห
Tanzu ปุ๊บ
อู้ใหญ่มาตรฐานว่ะ
brushless motor
อืม
คือ brushless motor สัญลักษณ์คือ BL
อื
คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน
ม
คุณสมบัติก็คือมันจะไม่มีถ่านเป็นเขาเรียกว่าถ่านมอเตอร์นะ
อืม
ก็จะไม่มีตัวนี้แล้วก็ จะใช้งานได้ประหยัดแบตมากกว่า
อืม
โอเค
โอเคพี่
พลาสติกดี ทุก แบตมีไหมเนี่ย
ลองทดสอบเลย
อยากจะ test ให้
test ดูเลย
เพื่อนๆดูเลยอ่ะได้ไหม
ก้อนโคตรใหญ่เลย
เนี่ยปั๊บ test ไฟมีไหม เปิดติดไหม
โอ้โห
โอ้โห โอ้มีไฟอยู่เว้ยมีไฟ LED 1 2 3 3 ดวง
เออเหรอ สุดยอดเลย